สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับนิยายเรื่อง Daddy เมื่อผมกำลังจะเป็นพ่อคน ตอนที่ 5 ชื่อตอนว่า คืนแรก นามปากกาโดย ERABOS ขอเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ ณ คอนโดของผม วันนี้ผมรับมะลิมาที่คอนโดแล้ว คืนนี้เพื่อนๆของผม ก็จะมาช่วยเลี้ยงหนูน้อยด้วยเหมือนกัน เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอม เลยไม่ต้องเตรียมตัวไปเรียน พวกมันก็เลยพากันมานอนที่นี่ แง่ แง่ ในขณะที่เรากำลังกินข้าวเย็นกันอยู่ เสียงมะลิก็ดังมาจากในห้องนอน เฮ้ย ผมตกใจ รีบวิ่งเข้าไปดู เห็นมะลิกำลังร้องไห้ งอแงไม่หยุด ผมอยู่นี่แล้ว ผมอุ้มมะลิขึ้นมาแล้วโอ อุ้มแล้วยังไม่หยุดร้องเลยอะ ลูกแกหิวนมหรือเปล่า กวินเดินมาดู เพิ่งให้กินไปเมื่อกี้เองนะ ไม่น่าจะใช่ ผมว่าอาจจะเป็นเพราะอย่างอื่น แล้วเป็นอะไร โอที่เดินตามมาทีหลัง ได้ถามขึ้น ฉันว่าฉันรู้ละ ผมรู้สึกมีอะไรอุ่นๆที่แขน ฉันว่าลูกฉันอึอะ ผมไม่กล้าขยับตัว ได้แต่มองหน้าพวกมันตาปิบๆ แน่ใจเหรอ กวินถาม อืม ผมพยักหน้า แล้วทำไงต่ออ่ะ โอถามต่อ ก็คงต้องล้าง ผมพูดอย่างแผ่วเบา ผมวางมะลิลงบนเบาะ พร้อมเอาผ้าปูรองไว้ แล้วค่อยๆแกะผ้าอ้อมออกมา แง่ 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 เสียงมะลิยังร้องเรื่อยๆ แก เอาทิชชู่มาหน่อย ทิชชู่อะทิชชู่ ผมตะโกนบอก กวินโยนทิชชู่มาให้ผม ผมรีบเช็ด แล้วทำความสะอาด ก่อนใส่ผ้าอ้อมใหม่ให้กับมะลิ ตอนนี้มะลิหยุดร้องแล้ว ผมอุ้มมะลิมาไว้ในอ้อมแขน แล้วผ้าอ้อมที่เปื้อนเนี่ยทำไงอะโอถาม แล้วชี้ไปที่ผ้าอ้อมที่เปื้อนอึอยู่ ซื้อใหม่เลยไหม มันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละ กวินตอบ บ้าเหรอพวกแก เอาไปซักสิ ผมตอบกลับ ฮะ พวกมัน ทำท่าตกใจ เออน่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอง ขอเอาลูกเข้านอนก่อนนะ ผมไม่ได้อยากให้พวกมันซักหรอก เออดูลูกไปเหอะเดี๋ยวจัดการเอง โอ อาสาซักให้ มันก้มหยิบผ้าไปด้วยความขยะแขยง เฮ้ยไม่ได้รังเกียจนะ แต่แค่ไม่เคยอะ มันพูดแล้วรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำ โอ้มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง กวินมองตาม ด้วยความห่วงใย แหละ เสียงโออ้วกดังออกมาจากในห้องน้ำ ไหวไหมอะ กวินตะโกนถาม เออไหว เสียงมันตอบไม่ค่อยดีนัก แก เอาลูกเข้านอนเถอะเดี๋ยวฉันไปดูโอเอง กวินพูดก่อนเดินเข้าไปในห้องน้ำ45 นาทีผ่านไป ในระหว่างที่ผมไอโอไอกวินกำลังนั่งเล่นกันอยู่เงียบๆในห้อง จู่ๆเสียงมะลิก็ดังมา จากเปลเด็ก เราทั้งสามคนเดินไปดูพร้อมกัน เสียงมะลิ ไม่ได้ดังมากนักแต่พอห้องเงียบทำให้เราได้ยิน และเสียงนั้น เหมือนมะลิกำลังเล่นกับใครบางคน สงสัยจะมีคนมาช่วยเลี้ยงอ่ะ โอพูด บ้าพูดอะไรอ่ะ กวิน รีบหันไปด่าก็เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่แถวบ้าน บอกว่าเด็กแรกเกิดคือผ้าขาว มักจะเห็นอะไรที่ผู้ใหญ่อย่างเรามองไม่เห็น โอ มันยิ่งพูดทำให้บรรยากาศในห้องวังเวงแปลกๆเฮ้ยอย่าพูดดิ น่ากลัว ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันแหละ แต่ว่าอย่าพูดเลย ผมหันไปพูดกับพวกมันเบาๆ เย่เย่ เฮ้ย ในระหว่างที่คุยกัน มะลิ ก็ร้องลั่นขึ้นมา พวกผมก็ตกใจกันยกใหญ่ มะลิไม่เป็นไรนะลูกนะ พ่ออยู่นี่ ผม รีบอุ้มมะลิขึ้นมาโอ เฮ้ย ฉันว่าฉันจะลงไปเอาผ้าในรถมาดีไหม กวิน เริ่มกลัวขึ้นมา ไม่มีอะไรหรอก ผมหันไปพูดกับพวกมัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องโวยวายเสียงดัง กลัวว่า มะลิจะหวาดกลัว ผมกล่อมมะลิจนหลับไป คืนแรกของการเลี้ยงเด็กพวกเราต้องสลับกันอุ้ม พอมะลิ ตื่นเกือบทั้งคืน ตืดตืด 7 นาฬิกา เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น โอโอมะลินมอยู่นี่ลูก ไอโอ ตื่นมาหยิบนาฬิกาปลุกมาเขย่าพอคิดว่าเป็นขวดนม ฮะ มะลิร้องไห้เหรอ ส่วนกวินก็คิดว่าเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงร้องไห้ของมะลิ มันรีบตื่นมาด้วยความตกใจ ผมตื่นมาแบบงงๆว่าเช้าแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อ แค่คืนแรกยังหมดสภาพกันขนาดนี้ แล้วต่อไป จะเป็นอย่างไร ความสนุกสนาน ของบทบาทความเป็นพ่อกำลังจะได้เริ่มขึ้นแล้ว อย่าลืมมาติดตามฟังกันต่อในตอนถัดไปนะคะ กับนิยายน้ำดี Daddy จากนามปากกา ERABOS สำหรับช่องนิยายเสน่หา by Kawisara ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามฟังและติดตามผลงานมาโดยตลอดค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับฟังผลงานชิ้นต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ